ไปไม่ได้เส้นนั้นมันรถติดน่ะ อืม รถมันหลายแฮง เราต้องหาทางไป เพื่อที่รถจะไม่ติด ไฟแดงกันหลายพี่น้อง พูดไปจอดฟังใช่ไหมพี่ปูเนี่ย นี่กำลังจะหาทางพาพี่ไปชมบรรยากาศสวยๆอ่ะ อากาศมันครึ้มด้วยไงวันนี้ก็เลยว่าเออไปอ่างเก็บน้ำดีกว่า นานแล้วไม่ได้ไปอ่ะ เดือนสองเดือนได้แล้วมั้งไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ หาที่ไปก่อน ระหว่างที่รอ เที่ยงนั่นแหละ แม่นเนี่ยแม่หนูมาเรียบคลอง เนี่ย นี่เส้นเรียบคลองนะคะเรียบคลอง เนี่ย มาเรียบคลองเลยแม่เฮาจะออกไปพูนบรรยากาศ เราจะไปกินบรรยากาศไปเรื่อยๆเนี่ย แม่แถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะแม่นะ เนี่ย เนี่ยมาเสร็จเรียบคลองมันก็จะผ่านตรงอะไรนะมหาลัยหรือเปล่าร้านมหาลัย หรือร้านอะไรที่มันดังๆอ่ะแม่ อืมเคยมานะ เนี่ย แถวนี้ อันนี้เป็นถนนเลียบคลองนะคะ เพราะว่าสุรินทร์จะมีคลองน้ำอยู่อยู่รอบตัวเมืองเลยเขาจะมีคลองน้ำกั้นรอบตัวเมือง ก่อนจะเข้าถึงตัวเมืองก็จะเป็นคลองน้ำจะทำคลองน้ำไว้ทุกหม่อง มีเมียนอยู่บ่แม่ อืม เนี่ยเนี่ย ออกไปนี่เขาก็จะทะลุไปทางไอ้อิหยังเทคโนแม่นบ่แม่ เออ ไอ้แถวเทคโนน่ะบรรยากาศมันจะดี อืมเลียบคลองใช่นะถ้าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อืม มีคาเฟ่หลายแล้วแม่แถวนี้เออ แถวมันจะอยู่แถวราชภัฏไง เออวัยรุ่นสิหลายเนาะเออผู้สาวตะเปาะตะแปะอยู่แม่เออผู้บ่าวก็ตะเปาะตะแปะอยู่ตัว อืมหนูเคยมาจอบเบิ่งเด้ตะกี้ <laughs> เออ เนี่ย ขนาดสายแล้วรถยังหลายอยู่เด้อเลียบคลองก็ได้ เนี่ย จอดจอดเลยแม่จอดได้เลยแม่เออ แม่เก็บของเสร็จแล้วบ่ คันแม่บ่ยุ่งหนูว่าหนูจะไปรับแม่ไปไปเที่ยวห้วยพุ่นแล้วเออ แม่ว่าแม่ยุ่งอยู่แม่ว่าเออคันแม่บ่ยุ่งน่ะหนูก็สิไปรับแม่ไปเที่ยวห้วยแล้วตะแลงไปสองคนเรา <laughs> เออหนูโทรหาคนสวยแล้วคนสวยบ่ว่างคนสวยจะไปอบรม ไปอบรมศรีสะเกษเพิ่นว่ามื้อนี้บ่ว่างเพิ่นนะโทรหาแล้วก่อนตอนเข้ามาเลยโทรหาเพิ่นให้เพิ่นว่าถ้าเพิ่นว่างให้เพิ่นเตรียมตัวไว้จะได้ไปรับเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ว่างบรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะปรอยๆมาแล้วแหละช่วงจะเข้าตัวเมืองเมื่อกี้อะฝนตกปรอยๆมาแล้วเราจะไปนั่งกินอะไรดีเออร้านอาหารก็เยอะแต่ไม่มีคนกินเป็นเพื่อนเออแม่บ่มีคนกินเป็นหมู่ก็บ่แซ่บเด้เนาะมาเด้อผู้ใดสิมากินเป็นหมู่แหน่มามามามื้อนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่บ่มามาพาไปกินข้าวเป็นหมู่นี่มาเนี่ยแถวนี้จะเป็นร้านแบบค่อนข้างที่แบบวัยรุ่นจะอยู่เยอะอืมแถวนี้อันนี้จะเป็นหลังหลังราชภัฏค่ะพี่น้องเนี่ยอ่าเนี่ยอันนี้มหาเฮงแม่มหาเฮงเออเนี่ยมหาเฮงเนี่ยอันนี้จะเป็นหลังราชภัฏแล้วนะคะทุกคนก็เลาะๆเขียบเรียบๆเคียงๆมาสมัยก่อนเนี่ยเออเนี่ยนึกถึงสมัยตอนมาเฮ็ดงานไหมเรียบๆเคียงๆมาเบิดแล้วแถวนี้เออยามยามคืนมาแถวนี้ก็จะเป็นไฟแสงสีจะเยอะแม่นบ่ร้านอาหารมันจะหลายพวกคาฟงคาเฟ่มันจะหลายออกมาเส้นนี้แล้วมันนั่น